เอ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮ ดังๆเลยลูกอือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือชักแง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 กชัก นั่งลงค่ะนักเรียนขาสระเอือมีเอมีอือมีอออ่างนะคะเออืออนะคะเออืออนะคะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ดังๆค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนป.1 ค่ะ ดีมากค่ะหากว่าเรากำลังสบายจงขันเสียงไก่ มาร้องเพลงสระเอือนะคะ1 2 3เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบน อขอตามด้วยคนสุขเรือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเรือล้นรวมเรียกสระเอือชักแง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 กชัก ขอบคุณมากค่ะพบกับครูพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ